ไปเอาเลยค่ะ
นำข่าวมาสู่เมืองไทย
ขอบคุณมากนะครับเริ่มได้เลยนะครับ คือผมมี request มี ข้อกังวลที่เป็นเรื่องสำคัญนิดหนึ่งก็คือว่า เรื่องของการเซ็นเซอร์ครับ คือจริงๆ สิทธิเสรีภาพในการพูดในการรับฟังข้อมูลข่าวสารเนี่ยครับ มันเป็นสิทธิพื้นฐานของคนไทย นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีการเซ็นเซอร์แบบหนักหน่วงมากๆ ซึ่งผมว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยครับ ผมเข้าใจว่าบางทีเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นโรคระบาดที่เขาว่าเป็นโรคระบาด แต่ว่าพอฉีดมาแล้วมีปัญหาเนี่ยครับ คือพวกเราเนี่ยยังช่วยเหลือกันทัน แต่ว่าเฮ้ยฉันฉีดมาฉันมีปัญหา แต่ด้วยความที่เขาปิดข้อมูลเซ็นเซอร์เรียบเนี่ยครับ มันทำให้คนไม่รู้ว่ามีอะไรกำลังมาอยู่ และแต่ละคนก็เจอเหตุการณ์ซ้ำๆๆไป เพราะฉะนั้นผมว่ามันถึงเวลาแบบเอาเรื่องนี้เป็นประเด็นจริงจังแล้วครับว่าห้ามมีการปิด ห้ามมีการเซ็นเซอร์ เพราะว่ามันเป็นสิทธิพื้นฐานของพวกเราครับ แล้วมันมีกฎหมายคุ้มครองด้วย เพราะฉะนั้นการเซ็นเซอร์โดยเฉพาะพวกโซเชียลมีเดีย นะครับ ในสื่อก็มีอยู่บ้าง แต่โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียที่เซ็นเซอร์ลบคลิปกันอย่างเห็นแบบทันตาอย่างเงี้ยครับ มันควรจะต้องหยุดได้แล้วครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้ ประชาชนได้รับรู้ครับว่า เพราะว่าหลายคนบอกครับว่าทำไมไม่พูดออกมาพูดก่อน ทำไมกลุ่มคนไทยพิทักษ์สิทธิ์ไม่ออกมาก่อน จริงๆเรามาเป็นปีแล้วครับ แต่เราถูกลบข้อมูลครับ
เซ็นเซอร์
อืมค่ะ